ICL คืออะไร คือเลนส์ชนิดพิเศษที่ทำมาเพื่อใส่เข้าไปในตาโดยเฉพาะนะคะ เลนส์เสริม ICL เนี่ยจะเข้าไปอยู่ระหว่างเลนส์ตากับม่านตาของเรา วิธีนี้เราจะไม่เอาเลนส์ตาธรรมชาติเราออกค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิมทุกประการนะคะ วิธีการทำก็คือขั้นตอนแรกเลยเนี่ยจะมีการหยอดยาขยายม่านตาก่อน ตรงนี้นะคะ จะมีการม้วนเลนส์ ICL เนี่ยให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็ใส่ผ่านทางแผลที่บริเวณขอบตาดำ เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเลนส์ตาเนี่ยก็จะกางออกมาเมื่ออยู่ในตาของเรา หลังจากนั้นเราก็จะมีการหยอดยานะคะ เพื่อหดม่านตา แค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลามองจากภายนอกเนี่ยก็จะมองดูเป็นตาปกติเลยนะคะ ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติไปจากคนทั่วไปเลย ขั้นตอนทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าทำในแพทย์ที่มีประสบการณ์เนี่ยใช้เวลาเพียงข้างละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง วิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขสายตาสั้นได้ถึง สองพัน ทีเดียว ซึ่งเลสิกเนี่ยทำไม่ได้ สรุป ICL เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมการใส่เลนส์ที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสายตาสั้นมากยาวมากเอียงมากเนี่ยไม่สามารถทำเลสิกได้ หากใครที่ไม่อยากใส่แว่นแล้ว แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราควรจะทำวิธีไหนดีเหมาะกับวิธีไหนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลได้ ที่โรงพยาบาลจักษุอินซ์เรามีแพทย์เชี่ยวชาญด้านการแก้ไขปัญหาสายตาเนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำที่เหมาะกับแต่ละคนค่ะ